จากก่อนที่แล้วนี่จัดการเอง แต่ว่ายายท่านได้รู้เด้นี่เราจะ
อ๋อเออว่ะ
เออว่ะ คลิปสดบ้านไปบอกเองเนาะพี่จะบอกบอก
เนี่ย
บ้านไปฟ้องละ
เนี่ย
สิบหายละแบกมึงต้องจอยกูเด้
เนี่ย
อืมแม่งฟ้องยายว่าบักคานี่
แม่จำมัน
ฟ้องโตตึงมึง
มื้อเนียนที่บ้านนั่นเมียนเมียนข้างกันข้างบันไดได้บ่
บุย
บ้านเมียนร้อนๆแล้วมันบ่สะอาดสะอาดเลยโล่งๆสบาย
แม่ง ฟ้องจริงจังวะ
แม่ลองย่างไปเบิ่งบักใดมาทาสีเหลืองเลย
ชิบหายแล้วบักเหนียวไปใส่ปะมารับตัวจอยกูเลย
สองหม่องเลย
อืมบ่ได้เฮ็ด
เอาแล้วยายมันไปใส่สัน
เด็
ขี่รถเราลงมาไปเอาไปยกเอาแก๊สถังแก๊ส
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เห็นบ่น่ะเรายกเหรอเห็นบ่น่ะ
ไปเบิ่ง
บ่บ่ได้เฮ็ดท่านได้เฮ็ดหยังอยู่
บักข้าวเจ้าก็บักข้าวเหนียวเหรอบ่มีไผ
บ่แต่บาทบาท
อุ้ยต้องบักข้าวเจ้าก็บักข้าวเหนียวหั่นละเพราะว่าพี่แบงค์ย่างมาเห็นกับตา
กูบ่ได้เฮ็ดบาท
นั่น
บาทโอ้ชิบหายแล้วเฮ็ดจั่งใดวะกูวะถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเคาะกลับมา
อันเหี่ยวกูกะสิเหี่ยวน้ำกันบักภาคมึงเอ้ยถูบ่ปล่อยมันออกเป็นบ่
บ่ไปเองเด้
พูดน่ะถูบ่ปล่อยมันออกกันแล้วมันยังเหี่ยวได้นี่
บักข้าวเหนียวเหนียวเหนียวก่อนบักข้าวเหนียวเหนียวปุ๊บบักข้าวเจ้าก็เลยมันเหนียวตาม
มาฆ่าน่ะก็เป็นตาสั่งคือหยังนั่นเด้
อ๋อมันอ๋อมันอีสากอาจอีสากอาจจะเหนียวลงมา นี่ดินี่ดิอีสากยุงเทิงสากสากไออันเนี้ยข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเยี่ยวลูก
อ่ะจริงๆแล้วก็เป็นสากเองค่ะพอดีสากเข้ามาในบ้านล่ะแล้วเข้ามาในบ้านแล้วทีเนี้ย มีคนปิดประตูอ่ะแล้วหนูก็ออกไม่ได้อะมันต้องมีคนเปิดประตูอ่ะเพราะประตูประตูบ้านมี
อย่า
มีมีเอ่อมีเจ้าที่คุ้มกันอ่ะแต่แต่ทีนี้หนูออกไม่ได้หนูก็เลยเข้ามาอยู่ในรูปอ่ะพอเข้ามาอยู่ในรูปหนูก็เยี่ยวหยอดลงมาเลยอ่ะแล้วทีนี้มันก็ตกอยู่ตรงนี้แหละสองกองเดี๋ยวสากเป็นคนรับเองก็ได้นะ
อ๋ออีสากแม่
กูสิตีบักมันทางอีสานกันเลยเด้
มันมี มันมีสองกล่องกับอีสานกับบักข้าวเจ้าอะเด้
กูสิตีบักมันทางอีสานกันเลยเดี๋ยวนี้
บักข้าวเจ้าก็ถือคือกัน
โคตรแล้ว
เออจัดการไม่เลยแม่มันรู้สึกผิดอยู่เด้
บักเจ้า
จัดการไปแล้ว
เอาไปตุ้ยปากมันเลยแม่นิสัยบ่ดีเหี่ยวบ่
เหี่ยวอืมบักบักวันเก็บเพี้ยนอย่างดี
เออเอามันไปแล้ว <laughs> มันอยู่แล้ว
ใช่ล่ะ
บ่ว่าหันออกหันออก
เจ้า
แล้วปีแดงเนี่ยบักวันปีแดงเดี๋ยวปีแดง
ไปแล้ว เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
โคตรแล้ว
อยู่เดี๋ยวเจ้ายายเอิญยายเอิญเอิญมึงกันละมานี่มานี่ก่อน เจ้า
มานี่เลย
เจ้ามานี่เจ้ายายเอิญ
เหี่ยวแล้วมึงหนีบ่เหรอ
แม่แม่มันเยอะอีกแล้วแม่มันบอกว่า เอาดู เอามาดู เอามาเลย เอามาเลย
พี่ขวา
ขอโทษยาย ขอโทษยาย ขอโทษยายก็จบแล้ว ขอโทษ ไปนั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่ง นั่ง ขอโทษสองข้างเหี่ยวให้ตะกุเสียดบักนี่พร้อม
ตีไปเลย
ขอโทษ
เดี๋ยวก็เดินมันเป็นปืน
ขอโทษขอโทษนั่งลงขอโทษ
เบิ่งมันหลบมันหลบ
เสีย นี่พ่อมานี่
หลบมันหลบ
โคตรปึกเลยจู
ย่านว่ากลัวสู้นี่
แม่มันมันกินขี่ว่าแม่มันก็เจ้า
เจเวเลย ไปเรียบร้อยแล้ว
พูดแล้ว
มันเป็นหยังเฮามืออื่นมาเป็นหยังเฮาลูก เดี๋ยวมืออื่นกูพาเงียวไหมมือนี้เคลียร์ไปแล้ว มืออื่นเอาไหมเออพ่อ พ่อครับ เฮ้ยเฮ็ดผิดก็ต้องรับผิดแหล้วเนาะยายก็คือโมโหแต่ว่า